แล้วนะครับ ในการค้นพบไอตัวอะคริลิกนี้นะครับ แต่การพัฒนาวิธีผลิตให้ได้แผ่นอะคริลิกพลาสติก ออกมานี่ ก็พัฒนาได้ในปีคศ 1933 นะครับ ประมาณ 80 ปีมาแล้วนะครับ เมื่อออตโตเริมนะครับ นักเคมีชาวเยอรมัน ขอจดสิทธิบัตรวิธีผลิตแผ่นพลาสติกใสจากโพลีเมทิลเมทาไคเรตนะครับ ในชื่อทางการค้าว่าเพล็กซี่กลาสนะครับ ก็คือเพล็กซี่กลาสเป็นชื่อทางการค้าของอะคริลิกของคนที่คิดค้นในคนแรกนั่นเองนะครับ หลังจากนั้นในปีคศ 1936 จะมีการผลิตแผ่นเพล็กซี่กลาสออกมาในเชิงพาณิชย์นะครับ ด้วยความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ปัจจุบันสามารถผลิตแผ่นอะคริลิกพลาสติกได้จากปฏิกิริยาการเกิดโพลิเมอร์ในหลายแบบนะครับ เช่น การเกิดโพลิเมอร์แบบอิมัลชันนะครับ การเกิดโพลิเมอร์แบบ bulk ซึ่งการผลิตอะคริลิก พลาสติกแบบแผ่นนี้มักใช้เทคนิคการเกิดโพลิเมอร์แบบ bulk นะครับ โดยเติมโมโนเมอร์ของเมทิลเมทาไคเรตกับตัวเร่งปฏิกิริยาลงในแม่พิมพ์นะครับ ก็จะเป็นการนำสารมาผสมกันแล้วก็เทลงในแม่พิมพ์เพื่อเป็นแผ่นอะคริลิก คล้ายๆกับแผ่นกระจกนะครับ แต่ว่ามันเป็นพลาสติกนะครับ สมบัติที่น่าสนใจของอะคริลิกพลาสติกก็จะมีข้อแรกมีความหนาแน่น ประมาณ 1.15 ถึง 1.19 กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับ หนาแน่นต่ำนะครับ มีจุดหลอมเหลวที่ประมาณ 130 ถึง 140 องศาเซลเซียสนะครับ จุดเดือดที่ 200 องศาเซลเซียส มีความทนทานต่อการกระแทกสูงกว่าแก้ว และก็โพลีสไตรีนนะครับ ก็รับแรงกระแทกได้มากกว่าแก้วนั่นเอง ถ้า อย่างเช่นกระจกแก้วนะครับ กระจกที่ผลิตจากแก้ว กระจกใสนะครับ ที่ผลิตจากแก้ว บางทีอาจจะรับแรงกระแทกได้น้อยกว่าอะคริลิกนะครับ โดนกระแทกก็อาจจะแตกได้อะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่าตัวอะคริลิกนี้จะรับแรงกระแทกได้ต่ำกว่าโพลีคาร์บอเนตนะครับ แล้วก็วัสดุอย่างอื่นนะครับ แต่ว่าอะคริลิกจะรับแรงกระแทกได้สูงกว่ากระจกใสกระจกแก้วนั่นเองนะครับ อะคริลิกพลาสติกมีเนื้ออ่อนนะครับ เกิดรอยขูดขีดได้ง่ายนะครับ แสงสว่างส่องผ่านเนื้อพลาสติกได้ถึง92%นะครับ แล้วก็มีการสะท้อนกลับที่ผิวประมาณ4%นะครับ มีความทนทานต่อสภาพแวดล้อมดีกว่าพลาสติกชนิดอื่นนะครับ จึงนิยมใช้อะคริลิกพลาสติกกับงานกลางแจ้งนะครับ เพราะว่าตากแดดไว้ก็ คือทนต่อการกรอบได้ดีกว่าพวกโพลีคาร์บอเนตนั่นเองนะครับ ก็คุณสมบัติดีๆก็มีหลายอย่างนั่นเองนะครับอะคริลิกพลาสติกมันจะไม่ทนทานต่อการทำละลาย คือถ้าโดนสารเคมีก็อาจจะเสียรูปได้นั่นเองนะครับ แต่ว่าตากแดดจะทนได้นะครับ การผลิตแผ่นอะคริลิกพลาสติกก็ทำได้ 2 แบบนะครับ คือการผลิตเป็นชุด นะครับ หรือว่าเป็น bulk นั่นเองนะครับ เป็น batch ครับ batch cell bulk polymerization นะครับ ผลิตเป็นชุด และอีกแบบนึงก็คือการผลิตแบบต่อเนื่องนะครับ ซึ่งต่อเนื่องก็จะตัวแผ่นอะคริลิก ซึ่งเป็นคล้ายๆแผ่นกระจกใสนี่จะต่อเนื่องก็คือไหล ออกมาเป็นสายยาวๆนะครับ เป็นแผ่นแล้วก็ไหลมาเป็นสายยาวๆแล้วค่อยตัดแบ่งเป็นแผ่นเอานะครับ ส่วนการผลิตแบบ bulk เป็นแบบ batch นะครับ แบบ batch หรือผลิตเป็นชุดก็คือ เทพลาสติกเข้าไปในแม่พิมพ์ก็มันจะได้มาเป็นแผ่นๆเลยนะครับไม่ต้องมาตัดอีกทีนะครับแต่ถ้าผลิตแบบไหลก็เหมือนเรารีดอะไรสักอย่างรีดเหล็กนะครับมันก็จะไหลยาวเป็นสายยาวๆแล้วค่อยตัดแบ่งเป็นแผ่นๆเอานั่นเองนะครับซึ่ง วิธีการผลิตอะคริลิกก็มีอยู่2แบบใหญ่ๆนะครับ ก็เป็น ความรู้สาระน่ารู้ทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีดีๆที่นำมาฝากคุณผู้ฟังกันนะครับก็ได้ทั้งข่าวประชาสัมพันธ์ข่าวบริการการรับสมัครงานแล้วก็มีสาระน่ารู้ทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีด้วยนะครับ ก็ เดี๋ยวพักฟังเพลงเพราะๆกันสักหนึ่งเพลงก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็ มาต่อกันในช่วงสุดท้ายของรายการจากทางคณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับฟังเพลงกันก่อนครับ
เชื่อไหมว่าฉัน ไม่เคยเจอคนที่รักจริง เจ็บทุกครั้งเมื่อเป็นคนที่ถูกทิ้ง และต้องผิดหวัง ทุกครั้งที่รักใครก่อนจนตอนนี้ก็จะซ้ำเดิมอีกที แต่พอเมื่อได้พบเธอ ก็เจอว่าใช่ แต่อยากรู้ว่ามันเป็นเพราะอะไร และพอเมื่อหาดูเหตุผล ก็ไม่รู้เพื่ออะไร เพราะความรักมันก็แค่ได้รักไป แค่รู้ว่าฉันรักเธอรู้แค่ว่าฉันรักเธอ มันมากมายจนหยุดมันไม่ไหว ไม่รู้ปลายทางเป็นอย่างไรไม่รู้จะจบลงอย่างไร รู้แค่เพียงฉันนั้นรักเธอหมดใจ แค่รู้ว่าฉันรักเธอรู้แค่ว่าฉันรักเธอเมื่อรับฟังเธอคงจะเข้าใจ ให้ฉันนั้นรักเธอต่อไปก็เธออย่าห้ามกันได้ไหมก็จากนี้ ชีวิตของฉันไม่อาจรักใครได้อีก แต่พอเมื่อได้พบเธอ ก็เจอว่าใช่ แต่อยากรู้ว่ามันเป็นเพราะอะไร และพอเมื่อหาดูเหตุผล ก็ไม่รู้เพื่ออะไร เพราะความรักมันก็แค่ได้รักไป แค่รู้ว่าฉันรักเธอรู้แค่ว่าฉันรักเธอมันมากมายจนหยุดมันไม่ไหว ไม่รู้ปลายทางเป็นอย่างไรไม่รู้จะจบล ลงอย่างไร รู้แค่เพียงฉันนั้นรักเธอหมดใจ แค่รู้ว่าฉันรักเธอรู้แค่ว่าฉันรักเธอ เมื่อรับฟังเธอคงจะเข้าใจ ให้ฉันนั้นรักเธอต่อไปคือเธออย่าห้ามกันได้ไหมเพราะจากนี้ ชีวิตของฉันไม่อาจรักใครได้อีกฉันก็ไม่รู้พรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร จะสุขจะทุกข์จะผิดหวังอีกแค่ไหน แต่ว่าคำพูดคำนี้ถ้าเก็บไว้ก็คงจะเสียใจ แค่รู้ว่าฉันรักเธอ มันมากมายจนหยุดมันไม่ไหว ไม่รู้ปลายทางเป็นอย่างไรไม่รู้จะจบลงอย่างไร รู้แค่เพียงฉันนั้นรักเธอหมดใจ แค่รู้ว่าฉันรักเธอรู้แค่ว่าฉันรักเธอ เมื่อรับฟังเธอคงจะเข้าใจ ให้ฉันนั้นรักเธอต่อไปขอเธออย่าห้ามกันได้ไหมเพราะจากนี้ ชีวิตของฉันไม่อาจรักใครได้อีก
มหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิ เปิดรับสมัครนักศึกษา หลักสูตรวิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิศวกรรมการผลิต มิติใหม่แห่งการศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิ มุ่งสร้างบัณฑิตคุณภาพ จากอุตสาหกรรมภูมิภาค สู่อุตสาหกรรมอาเซียน และส่งเสริมการพัฒนาท้องถิ่น เปิดรับสมัครตั้งแต่บัดนี้ถึงวันที่ 26 ตุลาคม 2555 สอบถามโทร 0857593631 และ 0811946732 หรือเว็บไซต์ en.cpru.ac.th
ก็ผ่านไปหนึ่งเพลงเพราะๆนะครับจากเล็บตานะครับชื่อเพลงแค่รู้ว่ารักนั่นเองนะครับก็ วันนี้เปิดแต่เพลงซึ้งๆทั้งนั้นเลยนะครับคุณผู้ฟัง <laughs> ก็เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการจากทางคณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับมหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมินะครับก็จัดทุกวันพฤหัสบดีนะครับบ่ายโมงถึงบ่าย 2 โมงแล้วก็จะมีเทปบันทึกการจัดรายการที่จะโพสต์เข้าไปใน Facebook ของคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมินะครับก็เข้าไป Facebook ของคณะแล้วก็ไปฟังบันทึกการจัดรายการก็ได้นะครับถ้า อยากจะฟังเพลงเพราะๆแล้วก็อยากจะรู้ ข่าวสารการรับสมัครนักศึกษานะครับก็เข้าไปที่เว็บไซต์ en.cpru.ac.th นะครับ ก็ช่วงสุดท้ายนะครับจะฝากข่าวประชาสัมพันธ์อีก2เรื่องนะครับเหมือนเช่นเคยทุกๆครั้งนะครับเรื่องแรกก็ทางคณะวิศวกรรมศาสตร์นี่ยินดีให้บริการทางวิชาการนะครับกับหน่วยงานต่างๆที่ต้องการบริการทางวิชาการจะให้ไปสอน วิชาทางด้านวิศวะที่หน่วยงานของท่านหรือว่าอยากจะให้ร่วมทำวิจัยกับหน่วยงานของท่านก็เรียนเชิญติดต่อมาได้ที่คณะวิศวะนะครับ แล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับ สำหรับผู้ที่ สนใจอยากจะบริจาคทุนการศึกษาให้นักศึกษาของคณะวิศวะของเรานะครับซึ่ง เด็กนักศึกษาแล้วก็ลูกชาวไร่ชาวนาลูกชาวบ้านแถวในจังหวัดชัยภูมินั่นแหละนะครับก็ ส่วนใหญ่จะเป็นเด็กที่ กู้ยืมกองทุนเงินเพื่อการศึกษานั่นเองนะครับก็ถ้าท่านมีความสนใจอยากจะบริจาคทุนการศึกษาให้นักศึกษาคณะวิศวะก็ สามารถติดต่อมาได้ที่คณะได้นะครับซึ่งการบริจาคนี้ก็สามารถทำเรื่องลดหย่อนภาษีได้นั่นเองนะครับ หรือท่านอยากจะสมัครขออภัยครับอยากจะบริจาคเป็นเครื่องมือช่างก็ได้นะครับพวกสว่าน ค้อน หินเจียได้หมดนะครับอุปกรณ์ที่ท่านคิดว่ามันเก่าแล้วท่านมีของใหม่แต่ว่าของเก่ามันใช้ได้อยู่แต่ว่าไม่ค่อยได้ใช้เลยนะครับก็มาบริจาคให้ทางคณะได้เพื่อจะเอาไปสอนนักศึกษานะครับซึ่ง ในคณะเราก็มีอุปกรณ์อยู่ในจำนวนหนึ่งนะครับแต่ว่าถ้าได้เพิ่มมามันก็จะเป็นการดีเพื่อสอนนักศึกษาได้ครอบคลุมหลายๆคนนั่นเองนะครับ แล้วก็อาจจะสนใจอยากจะมาสมัครเป็นอยากจะมาบริจาคเป็นพวกวัสดุในการฝึกสอนก็ได้นะครับเช่นพวกเหล็กพวกลวดเชื่อมพวกนี้มีดกลึงนะครับมาบริจาคได้หมดซึ่งทุกอย่างที่ท่านบริจาคนี่สามารถ นำไปลดหย่อนภาษีได้ทางมหาวิทยาลัยจะออกใบอนุโมทนาบัตรให้นั่นเองนะครับถ้าท่านสนใจก็ติดต่อได้ที่คณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับ ก็เข้าสู่ช่วงสุดท้ายแล้วนะครับคุณผู้ฟังก็อยากจะฝากได้เลยนะครับการรับสมัครนักศึกษาของคณะวิศวะนะครับตอนนี้ยังรับสมัครอยู่นะครับถึงวันที่26ตุลาคมนี้นะครับ ซึ่ง คุณสมบัติก็ต้องจบม.6 มานะครับจบปวชจบปวสมาเรียนวิศวะหลักสูตรภาคปกติ4ปีนะครับเป็นวิศวกรรมการผลิตนะครับเรียนจบได้วุฒิวสบหรือว่าวิศวกรรมศาสตร์บัณฑิตนั่นเองนะครับก็ถ้าสำหรับการรับสมัครในรอบนี้ก็จะเริ่มเรียนในตอนเปิดเทอม2นะครับประมาณต้นเดือนพฤศจิกายนก็จะเริ่มเรียนกันนะครับ ผู้ที่สนใจนะครับโทรติดต่อได้นะครับ0857593631 0857593631นะครับหรือว่าเบอร์0811946732 0811946732นะครับหรือว่าที่ Facebook ของคณะวิศวะก็ได้หรือว่าที่เว็บไซต์ของคณะวิศวะนะครับ en.cpru.ac.th นะครับ en.cpru.ac.th นั่นเองนะครับ ก็เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการนะครับวันนี้ เวลาผ่านไปรวดเร็วเหลือเกินนะครับก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับฟังทั้งฟังสดทาง FM 98 MHz อย่างนี้แล้วก็ฟังทางอินเทอร์เน็ตซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่าข้างนอกฟังได้หรือเปล่านะครับแต่ว่าภายในมหาวิทยาลัยนี้จะสามารถฟังวิทยุทางอินเทอร์เน็ตได้นะครับก็เข้าไปที่หน้าเว็บไซต์ cpru.ac.th นั่นแหละนะครับก็จะมีสัญญาณอินเทอร์เน็ตสัญญาณวิทยุ เป็นการถ่ายทอดสดนะครับหรืออีกทางหนึ่งก็อยากฟังเทปก็เข้าไปที่ Facebook ของคณะวิศวะก็จะมีลิงก์ ให้เข้าไปคลิกฟังได้นั่นเองนะครับก็วันนี้ขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับฟังมาตลอด1ชั่วโมงนะครับ สำหรับวันนี้ก็น่าจะหมดเวลาลงแล้วนะครับก็ติดตามรับฟังกันใหม่ได้ในวันพฤหัสบดีหน้านะครับในเวลาบ่ายโมงนะครับสำหรับวันนี้ผมอาจารย์ป่านจักรีวิชัยรหัสจากคณะวิศวะก็ต้องขอขอบพระคุณแล้วก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
จะเกิดอะไรพรุ่งนี้ฉันเองไม่รู้สักอย่าง ชีวิตมันมีตัวแปรหลากหลายเหลือเกิน จะออกไปเจอสิ่งไหนเมื่อไรส่งผล ยังไง ไม่รู้อะไรสักอย่างเลยเช้า